ข่าวดีสำหรับประเทศไทยอีกแล้ว คมนาคมโหมสารพัดบิ๊กโปรเจกต์ 2.1 ล้านล้าน กระตุ้นเศรษฐกิจปีพ.ศ. 2568 อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการต่างๆนะครับ ของกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชมที่จะเดินหน้าระบบโครงสร้างพื้นฐานนะครับ หวังกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนในปีพ.ศ. 2568 นะครับ มีโครงการอะไรบ้าง ก่อสร้างเมื่อไหร่ งบประมาณเท่าไหร่ของโครงการนั้นๆนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ กระทรวงคมนาคมยังคงเดินหน้าพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน หวังกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนในปีพ.ศ. 2568 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีมูลค่าของโครงการ 1.12 ล้านล้านบาทนะครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า สำหรับมาตรการรถไฟฟ้าสูงสุด 20 บาทตลอดสาย ปัจจุบันกระทรวงคมนาคมเตรียมเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบ คาดว่าจะประกาศกฎหมายมีผลบังคับภายในเดือนกันยายน 2568 ที่จะถึงนี้ โดยจะนำกำไรสะสมของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.ราว 8,000 ล้านบาทต่อปี รวม 2 ปี 16,000 ล้านบาท มาชดเชยรายได้ให้แก่เอกชนแต่ละสายนะครับ ขณะนี้มาตรการดังกล่าวยังสอดรับกับเรื่องการปรับปรุงร่างพรบรฟม.ปัจจุบันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบแล้ว หลังจากนี้ตามแผนจะเข้าสู่การนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาในวาระที่ 1 ถึงวาระที่ 3 ตามลำดับ คาดว่าจะสามารถดำเนินการในส่วนที่ได้ทันที ภายในเดือนกันยายน 2568 นี้ ด้านความคืบหน้ารถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีแดง 3 เส้นทาง รวมวงเงินของโครงการ 66,222 ล้านบาท โดยโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีแดง ช่วงรังสิตถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต วงเงิน 6,473 ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างเตรียมเปิดประมูลภายในเดือนพฤษภาคมนี้ถึงเดือนกันยายน 2568 นะครับ ขณะที่โครงการรถไฟชานเมืองส่วนต่อขยายสายสีแดง ช่วงศิริราช ตลิ่งชัน ศาลายา วงเงินลงทุน 15,176 ล้านบาท อยู่ระหว่างรอบรรจุเข้าวาระครม.ส่วนต่อขยายสายสีแดงอ่อน ช่วงบางซื่อ พญาไท มักกะสัน หัวหมาก และสายสีแดงเข้ม ช่วงบางซื่อ หัวลำโพง วงเงินเพิ่มขึ้นเป็น 44,573 ล้านบาท เนื่องจากมีการปรับย้ายตำแหน่งสถานีราชวิถี เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งโรงพยาบาลรามาธิบดี และมีทางเดินลอยฟ้าสกายวอล์กจากสถานีเชื่อมเข้าสู่อาคารของโรงพยาบาล ตามแผนจะเสนอต่อกระทรวงคมนาคม และครม.เห็นชอบต่อไปนะครับ ความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 รวม 7 เส้นทาง วงเงินรวม 2.8 แสนล้านบาท ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้าง 1 เส้นทาง คือช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย วงเงิน 28,679 ล้านบาท ส่วนอีก 6 เส้นทาง ขณะนี้อยู่ระหว่างเสนอครม.อนุมัติโครงการ ส่วนความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูง 2 โครงการประกอบไปด้วย โครงการรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด เชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา วงเงินลงทุนของโครงการนี้ 2.24 แสนล้านบาทนะครับ ปัจจุบันคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.อนุมัติแก้ไขร่างสัญญาร่วมลงทุนแล้ว เบื้องต้นตามขั้นตอนจะเสนอต่อคณะกรรมการกำกับสัญญาที่มีทั้ง 3 หน่วยงานพิจารณา จากนั้นจะส่งต่ออัยการสูงสุดตรวจสอบร่างสัญญาประมาณ 1 เดือน และเสนอต่อสกพอ.เห็นชอบ ก่อนเสนอต่อครม.เห็นชอบร่างสัญญาต่อไปนะครับ คาดว่าจะลงนามแก้ไขสัญญาได้ภายในเดือนมิถุนายนก็คือกลางปีนะครับ ด้านความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดไทยจีน ช่วงกรุงเทพถึงหนองคาย ในระยะที่ 2 นะครับ ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย มีระยะทาง 357.7 กิโลเมตรนะครับ วงเงินลงทุนของในระยะที่ 2 นี้นะครับท่านผู้ชม 3.41 แสนล้านบาท ล่าสุดครม.มีมติเห็นชอบ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ก็คือต้นปีที่ผ่านมานะครับ โดยรฟท.อยู่ระหว่างจัดทำเอกสารประกวดราคาหาผู้รับจ้าง คาดว่าจะเปิดประมูลได้เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนี้ ตามแผนจะเปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2574 นะครับ โครงการนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนโครงการแลนบริดจ์มูลค่า 1 ล้านล้านบาท ยังคงต้องรอร่างกฎหมายระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ มีผลบังคับใช้ก่อน จะสามารถเดินหน้าโครงการต่อได้ ขณะนี้กระทรวงคมนาคมเตรียมเสนอร่างกฎหมายดังกล่าว ให้ครม.พิจารณาภายในเดือนพฤษภาคมนี้ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ใช้เวลาการพิจารณาในสภาแล้วเสร็จภายใน 3 เดือน คาดว่าร่างพรบ SEC จะมีผลบังคับใช้ภายในเดือนธันวาคม 2568 ก็คือสิ้นปีนี้นะครับ ทั้งนี้ตามแผนจะจัดทำร่างเอกสารการประกาศประกวดราคาเพื่อคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนในโครงการแลนบริดจ์ภายในปลายปี 2568 นี้ ในระหว่างนี้จะดำเนินการออกพรก.เวนคืนที่ดินภายในปี 2569 และเสนอต่อครม.อนุมัติโครงการแลนบริดจ์ที่มีมูลค่า 1 ล้านล้านบาทนะครับ อยู่ที่ภาคใต้นะครับท่านผู้ชม ขณะที่โครงการถนนของกรมทางหลวงหรือทล.พบว่ามีมอเตอร์เวย์ 3 เส้นทางที่ยังผลักดันอย่างต่อเนื่องประกอบไปด้วย โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์ส่วนต่อขยายทางยกระดับอุตราภิมุขช่วงรังสิตถึงบางปะอินที่เรียกกันว่า M5 หรือส่วนต่อขยายดอนเมืองโทลเวย์วงเงิน 31,358 ล้านบาท ปัจจุบันกรมอยู่ระหว่างดำเนินการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ หลังจากนั้นนะครับ จะเปิดประมูลคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนในรูปแบบ PPP ภายในเดือนกรกฎาคม 2568 ตามแผนจะเปิดให้บริการภายในปี 2573 นะครับ ส่วนความคืบหน้าโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์ M9 สายถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกช่วงบางบัวทองถึงบางปะอิน วงเงินลงทุน 15,862 ล้านบาท ตามแผนปัจจุบันอยู่ระหว่างจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือที่เราเรียกกันว่า EIA นะครับ ชี้แจงเพิ่มเติมเสนอต่อคชก.และครม.พิจารณาเห็นชอบไม่เกินกลางปีนี้และโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 8 มอเตอร์เวย์ระยะที่ 2 ช่วงนครปฐมถึงปากท่อวงเงินลงทุน 61,154 ล้านบาทนะครับ ปัจจุบันกรมทางหลวงหรือทล.เตรียมเสนอต่อกระทรวงคมนาคมพิจารณาในเร็วๆนี้ หลังจากนั้นจะบรรจุในวาระในครม.อนุมัติโครงการ หากครม.เห็นชอบจะดำเนินการในขั้นตอนการประกวดราคาทันที และการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี 2570 ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 3 ปี ติดตั้งงานระบบพร้อมบำรุงรักษา O&M 1 ปีนะครับ หากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ.ระบุว่าในปี 2568 ยังคงผลักดันทางด่วนสายใหม่ 3 เส้นทางประกอบด้วย โครงการทางพิเศษกระทู้ป่าตอง จังหวัดภูเก็ต วงเงิน 16,759 ล้านบาท ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนสอบถามความคิดเห็นจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันกระทรวงการคลังเห็นชอบ คาดว่าจะเสนอต่อครม.เห็นชอบในปี 2568 นี้นะครับ ส่วนความคืบหน้าโครงการระบบทางด่วนขั้นที่ 3 สายเหนือ ตอน N2 สายฉลองรัฐ วงแหวนรอบนอกด้านตะวันตก วงเงิน 13,600 ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างสอบถามความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนเสนอต่อครม.พิจารณา และเปิดประมูลภายในปี 2568 ต่อไปนะครับ นอกจากนี้ยังมีโครงการบ้านเพื่อคนไทย ที่วงเงินลงทุนประมาณ 12,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการที่ภาครัฐมุ่งเน้นให้คนไทยมีบ้านเป็นของตัวเอง โดยนำร่องพื้นที่ทั้ง 4 แห่งประกอบด้วย บางซื่อกม.ที่ 11 สถานีธนบุรี เชียงราก จังหวัดปทุมธานี และเชียงใหม่ ขณะนี้เว็บไซต์โครงการได้ปิดลงทะเบียนเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาบริษัท SRT จำกัด และสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกันแล้วนะครับ อยู่ระหว่างสำนักสลากเตรียมดำเนินการจับฉลากเรดดอม ซึ่งมติครม.ได้เห็นชอบแล้วนะครับ ทั้งนี้ในปัจจุบันพบว่ามีประชาชนลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.แล้วกว่า 130,000 ราย ซึ่งตามขั้นตอนการจับฉลากกระทรวงคมนาคม จะมอบหมายให้สำนักสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นผู้ดำเนินการโดยมุ่งเน้นความโปร่งใสในการจับฉลาก ตามแผนคาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างและเปิดให้ประชาชนเข้าอยู่เฟสแรกภายในปี 2569 นะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารนี้นะครับท่านผู้ชม คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ